สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะที่เข้ามารับชม ทางไลฟ์ช่อง YouTube เอ็มมิก้าเรซซิ่ง นะคะวันนี้ครับ <coughs> ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ วันนี้นะคะเอมิก้าพามาชม ตัว Hilux Revo รุ่นนี้เป็น Z Edition นะคะ ตัวนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเตี้ยตัวท็อป เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคา 862,000 บาทนะวันนี้เราจัดบูธอยู่ที่อยุธยานะคะ จัดบูธอยู่ที่อยุธยานะคะ วันนี้พามาชมนะคะ คันนี้ไม่ได้จัดทรงแต่อย่างใดนะคะ คันนี้ใช้ช่วงล่างเดิมๆ <coughs> นะคะ แต่ว่าคันนี้มี อุปกรณ์ตกแต่งก็คือในส่วนของการเปลี่ยนแค่ล้อแม็กนะคะ จัดล้อแม็กขนาดขอบ 18 นิ้วนะคะ เดิมๆรถรุ่นนี้นะคะ มีล้อแม็กขนาดขอบ 17 วันนี้เปลี่ยนแค่แม็กนะคะ เปลี่ยนแค่แม็ก เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า เดี๋ยวให้ดูทรงนะคะ จริงๆแล้วรถเดิมๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าเดิมๆของ Z Edition เนี่ยสวยอยู่แล้ว จัดที่บูธเนี่ยโปรโมชั่นก็ดีมากๆเลย นะคะ 862,000 ค่ะพี่รุ่นนี้นะคะ
ไว้อยู่
นี่เลย ใช่ ค่ะพี่โอ๊ตแนะนำนิดนึงได้ไหม
ตัวนี้นะครับของเราจะอยู่ที่ราคา 842,000 ถูกปะ
862
ตัวนี้จะเป็นตัวมิดนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะท็อปขึ้นมา อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ มาพร้อมกับแม็กเดิมเราไปเปลี่ยนแม็กขอบ 18 ให้ นะครับ
นี่ค่ะ ตัวนี้จัดเป็นในส่วนของทรงเวลด้วยเนาะ นะคะ ก็ตัวซีรีส์ยางเนี่ยนะคะ ที่ติดตั้งมาจะเป็นตัว 255/55 R18 นะคะ ใส่เป็นในส่วนของตัวยาง 255/55 R18 คือมันเต็มซุ้มพอดีเลยนะคะ เต็มซุ้มแล้วก็ดูสวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูมิติด้านหน้าแป๊บนิดหนึ่ง <coughs> Z Edition เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวล้อเนี่ยมันจะเต็มซุ้มพอดีเลยนะคะ ล้อมันจะเต็มซุ้มพอดีเลยเนาะนะคะ แล้วก็ตัวใหม่นะคะที่เป็น Z Edition เนี่ยนะคะ กระจังหน้าเขาออกมาได้สวยจริงๆนะคะ ปรับปรุงมาใหม่สวยมาก แล้วก็แมทกันด้วยโลโก้ขนาดใหญ่ของตัวโลโก้โตโยต้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าคมจริง สวยจริงนะคะ รุ่นนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยนะคะ เอมิก้ากล้าการันตีเลยว่าจัดแค่แม็กหล่อชุดหนึ่งนะคะทำให้รถดูหล่อแล้วเนาะนะคะ ที่สำคัญนะคะสำหรับลูกค้าเนี่ยพนักงานบริษัทอายุงาน 2 ปีขึ้นไปเนี่ยดาวเริ่มต้นนี่เลยค่ะ 0% ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะขอแค่อายุงาน 2 ปีนะคะพนักงานบริษัททั่วไปอายุงาน 2 ปีคุณจัดได้นะนี่เลยนะคะที่บูธเรานะคะบรรยากาศที่บูธก็จะมีลูกค้าเข้ามาสอบถามอยู่ตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลูกค้าที่สนใจทั้งตัวรถที่เป็น Toyota Revo นะคะหรือจะเป็นในส่วนของรุ่นอื่นๆนะคะวันนี้เป็นบูธวันสุดท้ายแล้วเนาะนะคะบูธวันสุดท้ายอ่ะ ดูภายในกันนิดนึงนะคะสำหรับในส่วนของตัวภายในต้องบอกเลยนะคะว่า ก็ดูพรีเมียมเรียบหรูแต่ถามว่าสุดไหมยังไม่สุดเนาะเบาะหนังไม่มีมา อ่ะอันนี้ก็ ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะคะแต่ไม่เป็นไรเนาะสำหรับในส่วนของตัวเบาะหนังเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะคะเราสามารถจัดแต่งให้กับลูกค้าได้นะคะ สำหรับในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะรุ่นนี้ก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น Airbag มาให้ทั้งหมด3ตำแหน่งนะคะ กุญแจเป็นในส่วนของตัวกุญแจรีโมทนะคะแล้วก็มี อีโคต่างๆนะคะและที่สำคัญเนาะรุ่นใหม่เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์นะคะตัว Euro 5นะคะซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,400 ซีซีนะรุ่นนี้ ยังให้กำลังแรงม้าที่150แรงม้าอยู่ ไม่ใช่ตัวสูงเนาะ ถ้าเป็นตัวสูงเนี่ยกำลังแรงม้าจะแรงกว่านะคะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวเตี้ยหรือ Z Edition เนี่ยให้สูงสุดที่150แรงม้านั่นเองนะคะ สีนี้เป็นสีใหม่ นะคะสีนี้เป็นในส่วนของสี เทาดำนั่นเองนะคะ ภายในกว้างนะคะภายในกว้างนะคะและก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับลูกค้าที่หารถใช้งานนะคะลูกค้าที่หารถใช้งานเป็น4ประตูตัวเตี้ยแล้วเกียร์ออโต้เนี่ยนะคะ ของ Toyota มีนะคะแนะนำ นะคะแนะนำของ Toyota มีให้เนาะนะคะแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ย เยอะจริงๆนะคะโปรโมชั่นเยอะจริงๆนะคะต้องบอกเลยเนาะนะคะ <coughs> ในเรื่องของตัวสเปคเนี่ยจริงๆแล้ว มันมี detail ยิบย่อยนะคะ จริงจะให้ดูในส่วนของรถที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งมากกว่าเนี่ยค่ะ ใส่แม็กแล้วเต็มซุ้มเลยนะคะใส่แม็กแล้วเต็มซุ้มเลยนะคะ 255/55 R18 นะคะแล้วสีนี้เนี่ยนะคะคือจอดที่บูธเนี่ยนะคะเมื่อเช้าเอมิก้าเช็ดไป นะคะแค่เช็ดไม่ต้องล้างเนี่ยเห็นไหมเงาวิ้งเลยสีสวย นะคะสีสวยมากนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกเนี่ยนะคะอันนี้คือเป็นดีไซน์ที่ตกแต่งออกมาจากโรงงานแล้วนะคะกระจกมองข้างนะคะมีในส่วนของตัวสีดำเงานะคะแล้วก็ในส่วนของตัวมือจับก็จะเป็นในส่วนของตัวสีดำเงานะคะกระจังหน้าเนี่ยของเขาจะมีกระจังหน้าดำเงาตัดกับดำด้านนะคะไฟหน้าก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์หรือว่าไฟหน้า LED นะคะมาพร้อมกับในส่วนของตัวโคมที่เป็น Daylight ด้วยเห็นไหมคะ แล้วในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตรงไฟตัดหมอกเนี่ยนะคะตกแต่งมาเป็นในส่วนของตัวสีดำเงานะคะสวยมากเลยนะคะตัวใหม่กระจังหน้าใหญ่แล้วก็หล่อมากนะคะตัดด้วยสีดำเงาแล้วก็สีดำด้านเห็นไหมคะนะคะตัว Z ตัวใหม่ตัวเนี้ยหล่อจริงๆนะคะ อ่ะนะคะเดี๋ยว มาดูในส่วนของตัว Eco Stick นิดนึงนะคะเดี๋ยวมิก้า ให้ชมนะคะอย่างที่บอกไปนะคะราคา 862,000 บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น ตัวเครื่องยนต์นะคะขนาด 2,400 ซีซีนะคะอย่างที่บอกไปเลยเนาะนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลนะคะตัวนี้ นะคะ อย่างที่ เรียนแจ้งลูกค้าไปเลยนะคะก็ ในส่วนของตัวอัตราการสิ้นเปลืองนะคะรุ่นนี้นะคะขับได้อยู่ที่ 15.2 กิโลลิตรนะคะ 15.2 กิโลลิตรนะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือว่าเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะคะ 0% ไม่ใช่คนค้ำนะท่านใดสนใจติดต่อเอมิก้าเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์ติดต่อเอมิก้านะคะ 091-155-2249 นะคะไลฟ์นี้ขออนุญาตลงก่อนเนาะนะคะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะคะหรือว่า add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ add ไลน์นะคะที่เบอร์ 0948886856 นะคะ ท่านใดอยากปรึกษาในส่วนของการออกรถหรือปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องไฟแนนซ์นะคะ อยากได้รถใช้งานนะคะช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าไฟแนนซ์ผ่านยากจริงๆเนาะนะคะสามารถโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ แล้วจะได้จัดไฟแนนซ์กันผ่านแบบง่ายๆไลฟ์นี้ ขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะอย่าลืมนะสนใจติดต่อเอพิก้าเข้ามาเลยจ้า